ไปทางเนี้ย
เชียงทางนี้ใช่ไหม
ตามไปอัน
เร็วๆตามมา เลยไปเลย ไปบุกบุกบุก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ดี
ที่พวกเราไม่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ในเชนมั่ง
เอ้ยใช่ไหม
ว่าใช่อยู่บ้านนี้ว่ะ
โอ้มีคนลงไปแล้ว
ไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไปแล้ว มีปลาด้วยอ่ะเอาปลาจากไหน
อะไรวะ
มีบอล
ขึ้นมา
ยายา
เออ
สอง
สามหนึ่ง สามสองหนึ่งไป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 มา
สี่ห้าหก
รู้
เรากูไม่เปิดแล้วเรากูรำคาญละ
รำคาญแล้วไม่ไปแล้ว
เหี้ยนี่เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
จะตก
อุ้ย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 
เฮ้ยมังกรมามาต้อนรับมังกรมาต้อนรับระวัง
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกหมดเดี๋ยวตกหมด
เมื่อกี้ เดี๋ยว
อะไร
ตีใครไป
ตีพี่อะไรอะม่อนตีพี่ม่อนตีพี่
ตอนไหน ตีตีใคร
ตีพี่เลยตกเลยเมื่อกี้อ่ะ
โทษโทษ
เมื่อกี้ใครตก
ตกเลย โอ้ย
เมื่อกี้ตีใครตกไปนะ
ไอ้เหี้ยใครตีกู
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย Enderman
โอ้ยลงไปตีต้นไม้นี่มา
Enderman Enderman
อุ้ยทำไมจะตายอ่ะ ตีดีแรงจริง
เอา เฮ้ยต้องใช้ยุทธวิธีทางทหารละ
โอ้ยโทษโทษโทษ
เอาเพิ่ม damage ก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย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 
ดาบใครใครทำอะไร
ใครละอย่าอย่าใช้เตียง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  ห้ามใช้เตียงห้ามใช้เตียง
เอนเดอร์แมนมันตาม
มันมันจะลงแล้วพี่มันจะลงแล้วยิงมันดิสอยมันดิใครมีธนูก็สอยมันดิ
โทษ ใจเย็นใจเย็น
โอ้
จ้า
ใครได้ใครได้ใครใครได้อิเลท่าใครได้อิเลท่าใครได้
ใครได้ใครได้
เอามา
อ้าวอย่าบอกนะรอบนี้แรนดอมไม่ drop
แล้วไปหาของนะเฮ้ยไม่ทันแล้วนี่หว่า
ใช่ random ไม่ drop
ถ้ากับฉันก็ต้องได้แล้วแหละ
แอปทัน
คนถือโทเทมไปอยู่ข้างบน
โอ้ก็มีแต่คนถือโทเทมอยู่นี่แหละ
อ้าวเพิ่งมาดูตัวเองมีไข่สองใบ
เอ้ย drop ไข่ drop ไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
แต่ว่าดอกไข่รอบนี้ดอกไข่
ดอกไข่
นั่น
ไม่แกล้งนะไม่แกล้งนะ
ยังอีกสิบนาที
อุ้ยอุ้ย
เป็นพูดพูดขอไปก่อน
ไม่ได้หาวันนี้เราจะเข้าสำรวจก่อน
ปันรอก่อนได้ไหมว่า ปันรอก่อนได้ไหม
เข้าไม่ได้
<laughs> ไปอยู่ต้นไม้
เข้าไม่ได้
เดินได้
ทางไหนขึ้นแล้วปลอดภัยวะเนี่ย
รอก่อนปันรอก่อน
เออไม่ไปมอนถอยไปก่อน
อย่าตีอย่าตีอย่าตีอย่าตายอย่าตายไหนมันอยู่ตรงไหน
ไม่ตีนะ
ไปไหนกัน
เป็นพอร์ทัลซิตี้อ่ะ ของอุ้ยตามมาทำไมกันอ่ะ
มันก็มีทางเดียวให้ไปนี่หว่า
ตายไป
มังกรเสร็จแล้วเหมือนกันพี่
อุ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไปก่อน
เอา เอาเอาเอาใครตกอ่ะ
โอ๊ยพี่
ไอ้พูดเป็นอะไรด้วยเกิดอะไรขึ้น
ตัดตัด ไม่ติด
เอา
ไอ้พุทธตกแน่เลยสุกละ
ไอ้พุทธไอ้พุทธไอ้พุทธตกไอ้พุทธตก
ชัวร์เลย
อะไรวะเนี่ยคนโคตรรักกู
อ้าวเชี่ยชัวร์เลย
เจอเจอทางน้ำ
อ้าว
พุทธพุทธพุทธพี่เจอทางน้ำพุทธ
เอาสิพี่ผมอยู่
เอ้าฆ่า shulker แล้วมัน drop shulker เลยเหรอ
ผมอยู่ไหน อยู่นอกเกม
จำได้อยู่จำได้อยู่อยู่ตรงไหนนะจำได้อยู่
อีนี่
ได้เพชรมายี่สิบหกเม็ด
พี่ลองมาต่อแพลตฟอร์มได้ไหมอะ
เยี่ยม
เอาเลย
อะไร
ว่าไงดีวะเนี่ย
พุทธอะพุทธอะทุกรอบเลยนะเราทอง ได้เพชรมาสามสิบเม็ดแล้วอะ
อะไรนะ
พี่รอดรอดปะ
ดีกว่า โทเทมก่อนโทเทมก่อน กดโทเทมไว้โอ๊ยตายเลย
ตายพี่ท็อปตาย
พี่เมื่อกี้พี่รอดอ่ะแต่พี่จะจบ
แล้วกูอ่ะเหี้ยแต่น้ำได้แล้วเว้ยแล้วก็ล่วงไป
เออไอ้พวกมันตูนมาเมื่อกี้เลยแล้วก็ร่วง
ป่วย
เม็ดหนึ่งนั่นของฉันหรือเปล่าฉันซื้อโทเทมพี่ท็อป
เออ โคตรโง่อะ
นั่นตอนนี้มีอยู่สามสิบเมตรอะ แบบ <laughs> ตอนมาเอสซีได้มา
มีนาพิกัดพิกัดอ่าตรงตรงจะกลับบ้าน
ไม่เป็นไร
ตัวมาไม่มีอ่ะมันคงไม่หายากเหมือนครั้งก่อนๆนะ ไปวางใกล้นะมันนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเชี่ยปัน ปัน ปันปันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปันมึงลงไปลึกเลยคงไม่รอดอ่ะ
โอ้ย
มีน้ำปะ มีน้ำ
อย่าบอกนะ
ไม่มี น้ำไม่มี
เอ้ย
ตายก็ได้วะ
เหี้ย
เอ้ยของก็เหลือครบนี่วะ
อ้าวยกเว้นชุดเกราะ
ใช่ชุดกรอบ
ไม่ชุดเกราะก็ขาดแค่เสื้อกับอะไร
อุ้ยเจ๋
เสื้อกางเกงแค่นั้นแหละ ก็
ปันมีของ
กรอบไปกับสายลม
แค่เดียวพอ
ไป
สวัสดีมอน
เที่ยลืมอาหาร
ฮัลโหลตอนนี้อยู่ที่พิกัดไหนหลงหมดแล้วเนี่ย
ไม่
พี่มาไวจังพี่ว้ามาปะเนี่ยพี่โปปะเนี่ยพี่พี่พี่ไหนๆก็มาแล้วขอได้ไหมอาหารน่ะ
คอร์ฟูดเต็มเลย
เอามาเยอะไว้
คอร์ฟูดเต็มเลย
ไม่ไม่ไม่พี่เพิ่งมาถึงเอง
คนละฟุตก็ได้เอามา โอ้
ขุดอยู่นี่ไง
โอ้โหโหโห
ชอบชอบชอบ
อาหารมีจำกัด
อ่าไม่จำกัดแต่มันมันเพิ่มมันน้อย
อาหารไม่จำกัด
เพิ่มมันน้อย
อุ้ยมันตีกูโดนได้ไงเนี่ย Enderman ไอ้หน้าโง่
ด่าแล้วล่าสุดด่าแล้ว
ด่า
ไม่ได้โง่นะ
แล้วกูด่ามันก็ไม่หมดสักที เอ็นชักเกาะก็ไม่มีมีแต่ pickaxe อันเดียวแหละช่างโง่
ตีมังกรกันอีก
มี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 
ทำไมไม่ สร้างเอง
ไม่อยากได้ชักก็บอก
ถ้า
ไอ้
ปวดคิว
ต้องออกเข้ามาเหรอ
ไม่ต้องออกหรอกตายไปเถอะเพราะไม่มีใครช่วยได้อยู่แล้ว
ไม่
ไม่
ใช่
มันเกือบตกแล้วนะเมื่อกี้เกือบตก
ออกเกมแล้วเหรอ
เนี่ยตรงนี้นี่หว่าที่กู
แค่บล็อกเดียว
ออก
ตก
รอดเฉย
เกมแล้วเหรอ หนีแล้วเหรอ
เกือบ แช่งแป๊บเดียวเกือบตก คำศัพท์แช่งอะไรกัน
บอกแล้วว่าคำแช่งกูมันศักดิ์สิทธิ์มาก
เหี้ยขอหวยอะไร
เฮ้ยไม่ตัวนั้นเลย
ไม่เชื่อกูอีก
ใน
ขอหวยพูดแล้ว
มหาเวท
ขอได้เกมไป โอ้
บอกแล้วคำแช่งกูมันศักดิ์สิทธิ์